หรือนี่อาจจะเป็นชุดหยกถักเส้นทองคำตามที่เขียนไว้ในบันทึกโบราณ และการสวมใส่ชุดนี้จะทำให้ไม่เน่าเปื่อยเป็นพันปีจริงหรอ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับตำนานจิงหลี่ยี่ยีชุดหยกถักเส้นทองคำกันค่ะ
ตามบันทึกชีจิงจ๋าเจี้ยระบุไว้ว่าในสมัยราชวงศ์ฮั่นหลังจากที่จักรพรรดิสวรรคตแล้วร่างของพวกเขาจะถูกใส่ชุดหยกที่ถักด้วยเส้นทองคำที่เรียกว่าจิงหลี่ยี่ยีก็คือชุดหยกถักเส้นทองคำนั่นเองเนื่องจากสุสานของราชวงศ์ฮั่นส่วนมากจะโดนขุดขโมยไปจนแทบไม่เหลือซากจึงทำให้ในช่วงหลายพันปีที่ผ่านมายังไม่มีใครเคยเจอเข้ากับชุดหยกถักเส้นทองคำของจริงเลยจนมีบางคนคิดว่านี่มันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล่าในตำนานก็เท่านั้นเองเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงจนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองห้าหนึ่งหนึ่ง ได้ไปพบเข้ากับหลุมฝังศพโบราณของราชวงศ์ฮั่นเมื่อนักโบราณคดีมาถึงพวกเขาก็ต้องเจอกับสิ่งที่ทำให้ต้องตะลึงในระหว่างที่ทำการขุดค้นพวกเขาพบเข้ากับสิ่งที่คล้ายกับเสื้อเกราะที่ถักโดยเส้นทองคำและแผ่นหยกซึ่งพอกระทบเข้ากับแสงแดดแล้วจะเปล่งประกายสะท้อนแสงและดูสะดุดตาอย่างมาก
หรือนี่อาจจะเป็นชุดหยกถักเส้นทองคำตามที่เขียนไว้ในบันทึกโบราณ นักโบราณคดีแต่ละคนเนี่ยต่างก็ตื่นเต้นกันมากค่ะ ไม่คิดว่าชุดในตำนานนี้มันมีอยู่จริงๆ แล้วเจ้าของชุดหยกถักเส้นทองคำนี้เป็นใครกัน และการสวมใส่ชุดนี้จะทำให้ไม่เน่าเปื่อยเป็นพันปีจริงหรอ
แต่ไหนแต่ไรคนจีนจะมีความเชื่อที่พิเศษกับหยกยิ่งถ้าเป็นคนจีนสมัยโบราณหยกถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของบุรุษผู้มีคุณธรรมและยังมีความเชื่อที่ว่าหยกสามารถขับไล่ผู้ผีปีศาจและสิ่งชั่วร้ายได้อีกด้วยช่วยปกป้องผู้สวมใส่ให้ปลอดภัยและมีแต่ความโชคดีคนในสมัยราชวงศ์ฮั่นเชื่อว่านำหยกมาวางไว้บนทวารทั้งเก้าของผู้เสียชีวิตทำให้ร่างกายไม่เน่าเปื่อยและยังสามารถกลับมาเกิดใหม่ในชาติหน้าสำหรับชาวจีนโบราณการฝังศพจะต้องสวมใส่เสื้อผ้าแต่สำหรับจักรพรรดิการใส่เสื้อธรรมดามันก็คงง่ายเกินไปจะต้องมีความพิถีพิถันทำให้มันหรูหรามากที่สุดทองเป็นสิ่งที่หายากที่สุดในขณะที่หยกเป็นวัตถุที่ทรงคุณค่าและยังเป็นสัญลักษณ์ของสถานะทางสังคมการที่ใช้ทองคำและหยกมาทำเป็นเสื้อผ้าห่อหุ้มร่างกายเอาไว้ตอนนั้นคนโบราณมีความเชื่อว่าจะได้กลับชาติมาเกิดอีกครั้งความหรูหรานี้เป็นสิทธิเฉพาะของจักรพรรดิหรือไม่ก็ขุนนางชั้นสูงสุดเท่านั้นซึ่งประเพณีแบบนี้ก็มีอยู่แค่ในช่วงเวลา สองร้อยหก ปีก่อนคริสตศักราชถึงปี สองร้อยยี่สิบ ทั้งหมดประมาณ สี่ร้อย ปียิ่งไปกว่านั้นการปล้นสุสานทำให้ชุดเหล่านี้ไม่เคยถูกเปิดเผยในช่วงหลายพันปีที่ผ่านมานอกจากชุดหยกถักเส้นทองคำใช้สำหรับการฝังศพของจักรพรรดิกับเจ้าเมืองแล้วสำหรับขุนนางระดับชั้นสูงจะใช้เป็นชุดหยกที่ทำจากเส้นเงินหรือเส้นทองแดงซึ่งเรียกว่าชุดหยกถักเส้นเงินหรือชุดหยกถักเส้นทองแดงโดยชุดหยกถักเส้นทองคำถือเป็นชุดพระศพที่มีระดับสูงสุดในราชวงศ์ฮั่นตามบันทึกชีจิงจาจี้ มีพูดถึงวิธีการเก็บพระศพของจักรพรรดิในสมัยราชวงศ์ฮั่น โดยจะนำหยกมาทำเป็นตัวเสื้อ โดยจะใช้เส้นทองคำเป็นตัวเชื่อมหยกแต่ละแผ่น ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับเสื้อเกราะ ชุดหยกนี้ผู้คนมักจะเรียกว่าชุดหยกถักเส้นทองคำ สำหรับที่มาของชุดนี้นั้น พบว่ามีหลักฐานในช่วงสมัยราชวงศ์ฮั่น โดยมีงานศึกษาว่าชุดนี้อาจมีต้นกำเนิดมาจากชุดหยกในสมัยราชวงศ์ชีโจวซึ่งเป็นหน้ากากหยก โดยจะใช้ผ้าทอในการคลุมศีรษะของผู้เสียชีวิตก่อน และก็จะใช้เศษหยกชิ้นเล็กๆ เย็บเข้ากับตัวผ้า ถักเย็บออกมาให้เป็นในลักษณะหน้ากาก เมื่อถึงสมัยชีฮั่น ประเพณีนี้ถูกพัฒนาไปขั้นล้ำสุด จนเกิดเป็นชุดหยกถักเส้นทองคำ มีประโยคของคนจีนที่พูดว่า ฮั่นมู่สือมู่จิ๋วคง ถ้ามีสุสานของราชวงศ์ฮั่นอยู่สักสิบแห่ง เก้าในสิบว่างเปล่าหมดซึ่งก็หมายถึงการปล้นสุสานในราชวงศ์ฮั่นมีความดุเดือดและเกิดขึ้นบ่อยมาก จนถึงขนาดที่ว่าสุสานของจักรพรรดิราชวงศ์ฮั่นถูกปล้นไปจนเกือบหมดแล้ว และนี่มีความเกี่ยวข้องกับชุดหยกถักเส้นทองคำอยู่ด้วย ซึ่งทำให้มีเพียงคนรุ่นหลังๆไม่กี่คนที่เคยเห็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงของชุดหยกถักเส้นทองคำนี้ในขณะนั้นมีหน่วยกองทัพออกคำสั่งให้ทำการระเบิดภูเขาลูกหนึ่งที่ตั้งอยู่ในมณฑลเหอเป่ยที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเล สองร้อย เมตร เนื่องจากภูเขานี้มีความแข็งผิดปกติ พวกเขาต้องการนำพื้นที่ตรงนี้ค่ะมาสร้างเป็นห้องใต้ดิน แต่ไม่นึกไม่ฝันว่าในการระเบิดครั้งแรกเนี่ยทำให้เศษดินแตกกระจายออกมาเท่านั้นเอง ส่วนตัวหินแทบจะไม่ขยับเขยื้อนออกมาเลย หลังจากนั้นพวกเขาจึงขึ้นไปตรวจสอบที่ภูเขา จึงพบว่ามีช่องขนาดใหญ่ที่ยอดเขาและพวกเศษหินทั้งหมดก็ตกลงไปอยู่ในช่องนั้น แต่ไม่นึกไม่ฝันว่าในการระเบิดครั้งแรกทำได้เพียงแค่ทำให้เศษดินแตกกระจายออกมา ส่วนตัวหินแทบจะไม่ขยับเขยื้อนออกมาเลย หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาจึงขึ้นไปตรวจสอบที่ภูเขา จึงพบว่ามีช่องว่างขนาดใหญ่ที่ยอดเขา และพวกเศษหินทั้งหมดก็ตกลงไปอยู่ในช่องนั้นจากนั้นทหารกล้าหลายนายก็ได้ถือไฟฉายเข้าไปสำรวจภายในถ้ำ แสงแดดอ่อนๆที่สาดเข้ามาทำให้พวกเขาพบว่าภายในถ้ำเต็มไปด้วยวัตถุโบราณมากมาย รวมถึงวัตถุบางชิ้นที่มีแสงประกายวิบวับสะท้อนออกมา ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นสุสานที่ได้มาตรฐานสูงมากๆ พวกเขานำเอาเครื่องสำริดออกจากตัวถ้ำ ซึ่งบนเครื่องสำริดเหล่านี้ก็จะมีการแกะสลักคำว่าจงชานเน่ฝูไว้อยู่ด้วย คำนี้ทำให้เกิดเป็นประเด็นน่าสนใจจากหน่วยงานรัฐบาลในทันทีเพราะในประวัติศาสตร์จีนจะมีเพียงแค่สองอาณาจักรจงชาน ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรจงชานไหนก็ตามแต่ ยังไงแล้วอายุของสุสานแห่งนี้ก็ต้องมีอายุมากกว่า สองพัน ปี หรือไม่ก็อาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ และต้องบอกก่อนนะคะว่า ณตอนนั้นเนี่ยที่ประเทศจีนยังไม่เคยเจอสุสานของราชวงศ์ฮั่นที่ยังไม่เคยโดนพวกโจรบุกรุกมาก่อน ส่วนมากที่จะเจอเนี่ยก็คือก่อนหน้ามีพวกโจรเข้าไปก่อนหน้านั้นแล้ว ทำให้การค้นพบนี้เป็นการค้นพบทางโบราณคดีที่สำคัญอย่างมากจากนั้นผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานพิพิธภัณฑ์โบราณคดีของประเทศได้เข้าไปตรวจสอบตัวสุสานค่ะ เมื่อพวกเขามาถึงก็ต้องตะลึง เพราะวัตถุโบราณที่ขุดขึ้นมาทั้งหมดเป็นสิ่งของจากสมัยราชวงศ์ฮั่นที่มีจำนวนมากมาย สวยงามตา แถมเป็นวัตถุรูปทรงที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน พวกเขาได้ทำการศึกษาและตรวจสอบข้อความที่สลักอยู่บนวัตถุโบราณ จนได้ข้อสรุปว่าเจ้าของสุสานแห่งนี้คืออ๋องหลิวเซิ่ง ถ้าให้พูดก็คือเป็นโอรสคนที่เก้าของจักรพรรดิฮั่นจิงตี้ ดังนั้นหลิวเซิ่งเขามีศักดิ์เป็นพี่ชายของจักรพรรดิฮั่นอูตี้ ถ้านับตามขั้นขุนนางแล้วจะมีการแยกทั้งหมด ยี่สิบ ตำแหน่ง ตำแหน่งอ๋องมีศักดิ์ใหญ่รองจากจักรพรรดิระบบการปกครองของอาณาจักรจงซานคล้ายกับในพระราชวัง ลองคิดดูว่าอ๋องหลิวเซิ่งในตอนนั้นเนี่ยมีตำแหน่งสูงแค่ไหน แถมสุสานยังใหญ่โตขนาดนั้น แล้วแถมในเรื่องสามก๊กเล่าปี่เนี่ยทุกครั้งที่เขาแนะนำตัวก็จะพูดอยู่เสมอว่าเขานั้นเป็นลูกหลานของหลิวเซิ่ง เป็นเพราะหลิวเซิ่งมีบุตรมากถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าคน และเล่าปี่ก็เป็นหนึ่งในลูกหลานของเขานั่นเองมันทำให้เห็นว่าตอนที่หลิวเซิ่งมีชีวิตอยู่นั้น เขามีชื่อเสียงมากแค่ไหน ดังนั้นการที่สุสานของหลิวเซิ่งจะดูหรูมันก็ไม่แปลก นั้นในสุสานนี้มันจะมีชุดหยกถักเส้นทองคำในตำนานอยู่จริงไหม ในปีพุทธศักราช สองห้าหนึ่งหนึ่ง สุสานของราชวงศ์ฮั่นที่หาดูได้ยากขนาดนี้ ถูกพบโดยบังเอิญ ในขณะนั้นกัวโมโร่ได้เดินทางมาที่นั่น ท่านนี้คือผู้นำทางด้านโบราณคดีทันทีที่กัวโมโร่เห็นเข้ากับวัตถุโบราณเหล่านี้ เขารู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะไม่ใช่แค่เป็นสุสานของราชวงศ์ฮั่น แต่ยังเป็นสุสานราชวงศ์ฮั่นที่ยังไม่เคยถูกปล้นมาก่อน หลังจากนั้นกัวโมโร่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้เริ่มทำการขุดสุสานแห่งนี้ การขุดค้นสุสานได้เริ่มต้นขึ้น ณ ตอนนั้นกองทหารไม่ทันระวัง ทำการระเบิดห้องโถงด้านข้าง ซึ่งเป็นห้องที่ตั้งอยู่ข้างๆทางเดินหลักของสุสาน ภายในห้องมีสิ่งของเครื่องใช้ประจำวันของหลิวเซิ่ง เมื่อเหล่าทหารเปิดเข้ามาตรงบริเวณทางเข้า สิ่งของที่ควรจะวางไว้ในห้องโถงสองด้านข้าง กลับถูกนำมาวางไว้ที่ทางเดิน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสิ่งของที่ฝังไว้นั้นมีจำนวนมากเกินไป จนไม่สามารถเก็บไว้ในห้องฝังพระศพได้ทั้งหมด และหนึ่งในห้องโถงด้านข้างเป็นห้องโรงรถม้าของหลิวเซิ่ง ภายในห้องเนี่ยมีวัตถุสิ่งของมากกว่า สามพัน ชิ้น ที่เป็นอุปกรณ์สำหรับรถม้า ที่มีทั้งอุปกรณ์ม้าในรูปแบบทองสำริดและม้าที่ทำจากไม้ ซึ่งมีลวดลายแกะสลักที่ปาณีตและละเอียดอ่อนทั้งหมดนี้เป็นชิ้นส่วนรถม้าทั้งหกคันที่ตอนหลิวเซิ่งใช้ตอนยังมีชีวิตอยู่ โดยวางอยู่เต็มภายในห้อง รถม้าเหล่านี้มีรูปลักษณะที่แตกต่างกัน มีทั้งรถม้าที่ใช้เดินทางในชีวิตประจำวัน รถม้าที่ใช้ในการล่าสัตว์ และรถม้าที่ใช้ในการแข่ง สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าหลิวเซิ่งเป็นคนที่หลงใหลในรถม้าอย่างมาก และห้องโถงอีกข้างก็เป็นห้องเก็บภาชนะเครื่องใช้ต่างๆของหลิวเซิงภายในเนี่ยเต็มไปด้วยเครื่องใช้สิ่งของภายในครัวสวยงามมากมาย มีเครื่องใช้ภายในบ้านครบครัน ไม่ว่าจะเป็นหม้อ ถ้วย ชาม และถาด รวมถึงยังมีเครื่องบดถั่วอยู่ด้วย ซึ่งเครื่องบดนี้เนี่ยทำอย่างปานีตมากๆ โดยมีร่องเล็กๆจำนวนมากที่สามารถกรองตัวถั่วเหลือง เพื่อให้ได้เนื้อสัมผัสที่ดีขึ้นนอกจากนี้ยังมีเครื่องมืออีกชิ้นที่ได้รับการศึกษาจนทำให้ผู้เชี่ยวชาญต่างก็ต้องทึ่ง นั่นคือหม้อทองแดงสำหรับทำอาหาร เนื่องจากหม้อทองแดงนี้มีหูจับด้านข้างที่ออกแบบให้มีรูปทรงเป็นตัว เอช อยู่สองด้าน ซึ่งมันช่วยให้ฝาหม้อถูกปิดสนิทและแน่นหนาขึ้น และการออกแบบเช่นนี้มีวัตถุประสงค์อะไรกัน ทุกคนรู้ดีว่าการที่จะตุ๋นเนื้อนั้นจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน เหตุผลหลักเลยก็เพราะว่าการซีลของหม้อนั้นไม่ได้ดีอะไรมากนัก อย่างสมัยนี้เราก็จะใช้เป็นหม้อแรงดันในการทำกับข้าวได้ แต่ในสมัยก่อนยังไม่มี และเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้ การนำฝาหม้อนี้ครอบไว้ ก็จะสามารถช่วยให้อุณหภูมิในหม้อนั้นสูงขึ้น สามารถย่นเวลาในการทำกับข้าวให้เร็วขึ้นนั่นเอง ซึ่งเป็นหลักการเดียวกับหม้ออบแรงดันในยุคปัจจุบันของเรานั่นเอง และนี่อาจจะเป็นหม้อที่ทำขึ้นมาให้กับหลิวเซิงโดยเฉพาะ เพราะในปัจจุบันวัตถุชนิดนี้พบแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น จะเห็นได้ว่าหลิวเซิงเขายังเป็นคนที่ชอบกินด้วยนั่นเอง คนที่รักในการกิน เรื่องดื่มก็คงจะหนีไม่พ้นด้วยเช่นกัน เพราะในสุสานยังมีขวดใส่เหล้า หนึ่งในนั้นก็มีกาน้ำเคลือบทองสำริดที่มีลวดลายมังกร ผิวด้านนอกเคลือบด้วยทอง และตัวกาน้ำมีมังกรสองหัวสี่ตัว แต่ที่ก้นกาน้ำกลับมีการสลักคำว่าฉู ที่แท้นี่ก็เป็นกาที่ใช้สำหรับในอาณาจักรฉู หลังจากอ๋องของอาณาจักรฉูก่อกบฏไม่สำเร็จและโดนโทษประหาร วัตถุชิ้นนี้จึงถูกยึดไป หลังจากนั้นจักรพรรดิฮั่นจิงตี้ก็มอบกาใบนี้ให้กับโอรสของเขา นั่นก็คือหลิวเซิง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าหลิวเซิงเนี่ยได้รับการโปรดปรานจากผู้เป็นพระบิดา และแถมยังมีน้องชายหรือพระอนุชาอย่างจักรพรรดิฮั่นอูตี้ที่คอยสนับสนุนเขา ทำให้หลิวเซิงเนี่ยได้นั่งอยู่บนบัลลังก์ในอาณาจักรจงซานได้ถึง สี่สิบสอง ปี ใช้ชีวิตเสพสุขไปกับเหล้าและหญิงงาม จนมีลูกมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าคน ห้องโถงตรงกลางเป็นห้องที่ใช้สำหรับเก็บของเหล่าเครื่องใช้ชีวิตประจำวันของหลิวเซิง ก็จะมีพวกชุดเครื่องนอนรวมไปถึงมุ้งอีกสองหลัง แต่เนื่องจากกาลเวลาที่ยาวนาน มุ้งก็เหลือไว้เพียงแค่โครงเหล็กที่ทำจากทองสำริดเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นพอเข้ามาถึงห้องหลักที่สำหรับวางพระศพ สิ่งที่เห็นคือบ้านที่สร้างจากไม้และก้อนหิน ถึงแม้ว่าบางส่วนจะเสื่อมสภาพผุพังไป แต่ยังคงเห็นลักษณะโครงบ้านได้อย่างชัดเจน เมื่อทำการซ่อมแล้ว นี่น่าจะเป็นเสมือนบ้านจำลองขนาดเล็ก ที่สร้างขึ้นโดยอิงจากรูปแบบห้องนอนของหลิวเซิงตอนที่เขายังมีชีวิต ภายในบ้านแบ่งเป็นสองห้องเล็กใหญ่ ภายในห้องใหญ่ยังมีชุดเกราะเหล็กที่หลิวเซิงเคยใช้ตอนมีชีวิตอยู่นอกจากนี้ยังมีปาณีศิลป์รูปปั้นทองสำริดคนนั่งคุกเข่า ซึ่งเรียกว่าโคมไฟพระราชวังฉางชิ่ง ในตอนแรกเนี่ยผู้เชี่ยวชาญคิดว่าเป็นโคมไฟธรรมดาธรรมดา แต่เมื่อศึกษาวิธีการใช้งานแล้วถึงกับต้องทึ่ง ตัวโคมไฟนี้เชื่อมกับร่างของรูปปั้น และฐานล่างเนี่ยมีช่องว่าง เมื่อวางโคมไฟไว้บนน้ำ ควันจากเทียนจะกระจายอยู่ในร่างกายรูปปั้น และผสมเข้าไปในน้ำ ซึ่งไม่ทำให้ห้องเต็มไปด้วยควัน โดยการใช้งานแบบนี้ก็ถือเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำในสมัยนั้นโคมไฟพระราชวังฉางชิ่งนี้มีเพียงชิ้นเดียว และได้รับการจัดให้เป็นสมบัติของชาติไปเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้เรามาดูห้องเล็กกันบ้างค่ะ ว่ากันว่าห้องเล็กเนี่ยแหละไคลแม็กซ์สุด ภายในห้องมีวัตถุที่เรียกว่าชุดหยกถักเส้นทองคำ นั่นก็คือพระเอกของเรานั่นเอง ว่ากันว่ากัวมู่รั่วพอได้เห็นถึงกับน้ำตาไหลพราก มึงคิดว่าเขาน่าจะแบบปลื้มปิติดีใจสุดๆ ก็ยังว่าแหละชุดนี้แต่ละคนก็ได้ยินแค่ในตำนาน ไม่เคยมีใครเคยได้เห็นของจริง แล้วถึงแม้ว่าร่างกายของหลิวเซิ่งเนี่ยจะสลายไปตามกาลเวลาแล้วก็ตาม แต่เราก็ยังสามารถเห็นชุดหยกนี้อยู่ในสภาพถือว่าสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว หลังจากนำชุดหยกไปทำความสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว พบว่าชุดนี้ทำจากแผ่นหยกทั้งหมด สองพันสี่ร้อยแปดสิบ แผ่น เส้นทองคำเนี่ย หนึ่งกิโลครึ่ง ชุดหยกทั้งชุดอยู่ในแบบที่สมบูรณ์ และชุดนี้ถูกทำขึ้นตามรูปร่างของหลิวเซิ่ง โดยมีความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร แสดงให้เห็นถึงรูปร่างที่แท้จริงของหลิวเซิ่ง ชิ้นส่วนหยกถูกประกบเข้าด้วยกันอย่างแนบเนียน ตั้งแต่หัวจรดเท้า ราวกับเสื้อเกราะหยกยังไงอย่างนั้น แม้แต่ช่างฝีมือที่มีความชำนาญ ยังต้องใช้เวลาถึง สิบ ปี เพื่อที่จะสร้างเสื้อหยกตัวนี้ออกมา กฎระเบียบของสมัยราชวงศ์ฮั่น เมื่อจักรพรรดิกับจักรพรรดินีสวรรคตจะต้องฝังรวมกัน แต่หลุมฝังศพของพวกเขาจะไม่ไกลกันมาก ซึ่งหมายความว่าชายาเอกของหลิวเซิ่งน่าจะถูกฝังอยู่ใกล้ๆ นักโบราณคดีเริ่มทำการค้นหาพื้นที่ใกล้เคียง หลังจากที่ได้สำรวจ พวกเขาก็ได้ค้นพบหลุมสุสานชายาเอกของหลิวเซิ่ง เมื่อเปิดหลุมสุสานที่สอง นักโบราณคดีก็พบว่ามันกว้างกว่าหลุมสุสานของหลิวเซิ่งมาก ซึ่งแสดงให้เห็นว่าชายาเอกนั้นเสียชีวิตหลังหลิวเซิ่ง ดังนั้นเทคนิคการก่อสร้างหลุมพระศพของชายาเอกจึงได้รับการสร้างที่ดีกว่า แต่วัตถุสิ่งของต่างๆที่ฝังกับพระชายามีน้อยกว่าของอ๋องหลิวเซิ่ง และพวกงานปาณีตศิลป์ก็มีน้อยกว่าอีกด้วย แถมยังไปเจอเรื่องที่เซอร์ไพรส์เมื่อในหลุมพระศพของชายาเอกนั้นก็มีชุดหยกถักเส้นทองคำ ตัวแผ่นหยกมีขนาดที่เล็กกว่าของอ๋องหลิวเซิ่งอยู่เล็กน้อย ซึ่งเป็นลักษณะเครื่องแต่งกายของผู้หญิง ความยาวนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร แผ่นหยกตรงบริเวณหน้าอกกับด้านหลังมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ โดยบริเวณหน้าอกใช้หยกประกบเข้ากับผ้าไหมทำให้เป็นรูปทรง และการขุดค้นในครั้งนี้ก็ได้พบเข้ากับชุดหยกทั้งสองตัว ซึ่งเหมือนกับว่าได้มาเติมเต็มช่องว่างของตำนานชุดหยกถักเส้นทองคำในประวัติศาสตร์จีน